ซึ่งมันเป็นปัญหาหลักๆมากเพราะว่าตัว nongchat เองเนี่ยจะเจอปัญหาตรงที่ว่าเวลาสระผมห้ามใช้ครีมนวดผมเพราะว่าเป็นผิวแพ้ง่ายแล้วบางทีเราใช้ครีมนวดผมมันจะเป็นแบบว่าตุ่มแดงๆหรือว่าเป็นลายแดงๆอยู่บริเวณขอบผมอ่ะหมอก็เลยบอกว่าไม่ให้ใช้ครีมนวดผม nongchat ก็เลยได้มาตัวหนึ่งนะคะก็คือเจ้าตัวน้ำมัน Dream Hair ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Dream Hair Shine Serum and Smoother นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มใส่ผมย้ำว่าเป็นเซรั่มใส่ผมนะเขาไม่ใช่น้ำมันใส่ผมธรรมดาตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเพราะว่าเขาเป็นเซรั่มใส่ผมคุณสมบัติของเขาตัวนี้คือขาดไม่ได้เพราะว่าผมเนี่ยสางไม่ออกแล้วคุณผู้ชมคือพอมันสางไม่ออกเนี่ยมันก็ทำให้ผมเราเนี่ยเวลาได้รับการกระชากแบบนี้มันก็จะหลุดร่วงง่ายพอมันหลุดร่วงง่ายผมร่วงผมบางก็มาใช่ไหมฮะดังนั้นเราก็ต้องช่วยเพิ่มความ smooth ให้กับเส้นผมนั่นก็คือเจ้าตัวเซรั่มใส่ผม Dream Hair ตัวนี้นะครับชโลมไปที่ปลายผมแบบนี้ คือเวลาเราชโลมไปแล้วเนี่ย มันจะซึม แล้วมันก็จะไม่รู้สึกเหนียวหัวด้วยนะฮะชโลมเสร็จขยี้นิดนึงเพื่อให้มันซึมเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเมื่อกี้เนี้ยเราหวีผมแล้วมันฝืดมากมากเดี๋ยวเรามาดูว่าพอใส่น้ำมันดูดิ ไม่รู้มันจะอธิบายยังไงอะนึกออกไหมต่อมานะครับผมเราก็ต้องกันแดดด้วยเพราะอย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งเลยเวลาเราไปออกไปใช้ชีวิตประจำวันเนาะ สิ่งที่โดนที่สุดก็คือเส้นผมโดนก่อนเลยเพราะว่าอยู่ด้านบนสุดนะฮะแล้วพอเวลาเราโดนแสงแดดทำไมจ๊ะผมแดงถูกไหมผมแห้งเสียเขามีสเปรย์ฉีดผมป้องกันความร้อนและรังสี ยู วี Dream Hair Professional ตัวนี้นะคะในการช่วยนะครับปกป้องเส้นผมด้วยฉีดไปเลย ที่เส้นผมให้ทั่ว อันนี้เป็นกันแดดผมนะฮะไม่ต้องใช้เยอะเหมือน nongchat ก็ได้แต่ nongchat เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบว่าถ้าเป็นบำรุงเนี่ยจะชอบเยอะๆเพราะรู้สึกว่ามันทั่วถึงเราก็จะใช้ dry นะฮะเป่าเส้นผมเดี๋ยวเราให้ดูนะ dry เนาะคุณผู้ชมมันก็ร้อนอยู่นะเนี่ยคือไดมันมันแบบไหลวัดมาก หลังจากที่เราเป่าเสร็จนะฮะเราจะใส่เพิ่มก็ได้หรือว่าไม่ใส่เพิ่มก็ได้แต่พอเราเป่าผมผมมันมีความเป็นวอลลุ่มแล้วก็อยู่ทรงของมันเลยอ่ะเนี่ย อันนี้คือแค่เป่านะยังไม่ได้ใช้ที่ หวีดรายหรือยังไม่ได้ใช้ที่หนีบผมใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราพูดจากความสัตย์จริงนะสิ่งที่เราแนะนำคือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับเคล็ดลับของ nongchat นะครับ